อ่า
เดี๋ยว
ล้อมาวิกอ่ะ ห้าพันอ่ะ
ก็สนใจนะครับจักรยานนะครับ
นี่
ครับ
ตอนนั้นตรงเนี้ย
ไม่ได้จัดออกมาเลยไม่นึกว่าจะมาถ่าย
มันมี เยอะแยะไปหมด
ตอนนี้หายไปไหนหมดแล้ว
ตอนนี้หายไปไหน
ขายไปหมดแล้ว
หายไปหมดแล้ว หายไปหมดแล้ว
ขายดีเกิน
หายไปหมด เฮ้ย โอ้
อัน
คือ
ออเบีย
คือไม่ได้สนใจยี่ห้อไม่ได้สนใจอะไร
คาร์บอน
ผมสนใจแค่ว่าอุ้ยทำไมมันใหม่จังวะ
สวยเนาะออเบียสวย
เออ เออ
ยี่สิบนิ้ว
เออ คืองี้
อันนี้เจ็ดพันเก้า
เรื่องของเรื่องเนี่ย
รับประกัน ครับ
พี่พาพี่เบนมาตรงเนี้ย อันเนี้ย มีคนซื้อไปหมดแล้ว
นะ
มีคนซื้อไปหมดแล้ว
พูดเล่นพูดจริง
คุณจริง รอไปส่งเขาอย่างเดียว
จริงอ่ะ
จริง
แกรู้ได้ไงน่ะ
ถ้าบอกปุ๊บร้องอ๋อเลย
อ๋อ
มาครับเดี๋ยวผมพาเดินไปครับ
จำไว้นะจำไว้นะ
จำไว้นะจำไว้นะ
capture ไว้
มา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 
พูดเล่นพูดจริงวะเนี่ย
พูดจริงพูดจริงจริง คือตรงเนี้ยเขาจะเป็นเสือมุงเสือหมอบอะไรเงี้ยแอบแอบอยู่ตรงนี้ไม่ได้แอบ คือเอามาวางตรงนี้
อืม
เรามาดูกันดีกว่าว่า เหลืออะไร
พร้อมใช้งานแล้ว
เออเรามาดูความยังไง
พร้อมใช้งานมีอะไรบ้าง
เออนี่ก็แขนเดี่ยวไม่เคยขี่เลยไม่กล้าขี่ด้วย
อ๋อผมว่ามัน
มันขี่ได้จริงใช่ไหมขี่ได้จริง เพื่ออะไรอ่ะเบาอ่ะ
มันก็ เป็น
เท็กเจอร์
นวัตกรรม
โอ้
เป็น story อะไรที่มันแบบว่าเฮ้ย
โอ้
มีด้วยว่ะอะไรเงี้ย
โอ้ มีไว้คนถาม
เออ
เอออ่า
ประมาณนั้น
มา
ทำได้ด้วยนะอะไรเงี้ย
เออนี่ก็เป็นพวกเสือภูเขา
อ่าภูเขา
อ่าภูเขาภูเขา
ภูเขามันก็จะมี <laughs> หลายตัว
อืม
ก็จะชอบ
ครับ
มีทั้งตัวใหม่ตัวเก่า
อืม
มีทั้งอลูอ่ะมีแต่อ่ะคนคนนิยมกันก็จะมีแบบโคโม
อ่า โอโม
อ่าอันนี้คือนิยมสุดเลย
นิยมสุดเลย
นิยมสุดไหม ส่วนตัวผมมองว่าสุดนะ
อ่า
โคโมแล้วก็อาจจะลองลงมาก็จะเป็นพวก
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมคาร์บอนอะไรเงี้ย
ซึ่งจะกลับจะกลับกันกับรถเสือหมอบถ้าเสือหมอบเนี่ยจะเป็นอ่าถ้า
อ่ะ
top top เลยก็จะเป็นคาร์บอนเลยใช่ป่ะ
คาร์บอน คาร์บอนเออ
แต่อันนี้ก็ต้องเป็นโคโมเพื่อความแข็งแรง
โคโม ใช
เพราะเว่ลาเขาไปขี่เขาไปไปกระแทกไปย้ำไปเน้นไปอะไรอย่างนี้เลย
ครับแล้วก็เบาสำหรับปั่นแล้วก็แรงเหวี่ยง
นะ อ่า
ล้อมาแล้วเยอะแยะเลยข้างใน
ครับผม ครับช่างช่างเขาเลยครับใครมีความรู้เปรียบเทียบให้เราฟังหน่อยในคอมเมนต์
ครับ อ่ะ ได้ครับ
นะ อ่า เนี่ยมีเยอะแยะ
แต่เวลาเลือกซื้อภูเขาอะ
เออเออเออ
ถ้าเกิดคุณจะไปอัปเกรดอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องดูด้วยว่าล้อเราเป็นแบบไหน
อ่า
ล้อเราสามารถใส่เฟืองได้ มากแค่ไหน
อืมอืมอืม
เราต้องอัพอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าบางที
อ่า
มันไม่มันไม่จบไง
อ่ามันไม่จบอยู่แล้วใช่ไหม
อืมไม่จบ พอล้อบางล้อใส่ได้แค่เก้า speed อะไรเงี้ยเฟืองใส่ได้เก้าอันแต่เราซื้อมาสิบ
อืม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  มัน ใช่ มันเป็นอะไรนะมันเป็นสมัยนี้มันเป็นอะไรเดือยเหรอเดือยแบบสวมเดือยสอดเดือยหมุน
มันก็ มันเป็นมัน อ่าใช่
ใช่ไหมลารุ่นใหม่ๆมันก็จะ
เฟืองเฟืองอืม
ได้หลาย speed ถ้ามันเป็นดุมรุ่นเก่าก็จะได้น้อยหน่อยนึง
ครับ เวลาขึ้นซี่ซี่ลวดหรืออะไรเงี้ยมันก็จะ
เออ
เขาเรียกว่าอะไร ฝั่งฝั่งที่ มีเฟืองอ่ะรับแรงมากๆมันก็จะ
ครับ อ่า
แข็งแรงหน่อย
ครับผม
ประมาณนั้น
อ่ะเสือภูเขา เยอะนะจี
มีหลายแบบ
ที จี ที ก็คุ้นหูคุ้นตากันบ่อย
ผมเอาเฟรมคันนี้ไปอยู่ที่บ้านยังไม่ได้เชื่อมให้เขาเลย
ครับผม อ่า
บอกไว้ก่อน
เอาไปลองของไง
เอาไปลองแต่ก็ไม่ได้ทำอยู่ดี
อ่าอันนี้ก็เป็นไฮบริดเนาะอย่างนี้เพราะว่าไม่มีโช้คไม่มีอะไร
ครับให้ดู เอ็มที
สีสวยนะ
สองร้อย
ครับผมไลเล่นะนี่นี่อันนี้เหมาะสมมากเว้าตรงนี้ด้วย
ไลเล่อังกฤษ อ๋อ อันนี้ยี่สิบเก้านิ้ว
ยี่สิบเก้า
เวลาร้อยยี่สิบเก้ามันก็จะแบบเวลาปั่น มันก็เทียบเทียบไวกว่า
ไวๆนะอันนี้ก็โอ้นี่หายากเลยสตาร์เลสเหรอหรืออะไรหรือเป็นแค่สีเฉย
น่าจะเป็น น่าจะเป็นโคโม
ๆอ่าเป็นโคโม
เพราะว่ารอยเชื่อมเล็ก
สวยมาก ไม่เคยขี่อ่ะไม่เคยขี่เลยพวกเนี้ย
มันเราเราไม่รู้จะขี่ไปไหนไง
อืม เอาไว้ให้มันสถานก้นไง
เดี๋ยวรอเวลา ให้เหมาะสมก่อน
อ่า ตอนนี้ไปทำอย่างอื่นละไปร้อยทรงร้อยสร้อย นี่ร้อยขายจริงป่ะเนี่ย
ร้อยขาย
จริงอ่ะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ขายหมดเลย
รอยลูกปัดโบราณ
อ๋อ
ทวา
ไอ้ไอ้จริงอันนี้โบราณจริงๆอ่ะ
อันนี้ก็ไม่กึ่งกับโบราณสักเท่าไหร่มันแบบกึ่งกึ่ง
คือไปขุดมาเลยวะเนี่ย
ผมไม่บ้าไปขุดปลาได้ไงล่ะ
อ๋อ
ฝั่งนี้มันมีฝั่ง
ขายใช่ไหมขายใช่ไหม
ขายขายขาย
ไปตามได้ตามได้ตามได้มีวิธีด้วย
ร้อยเองร้อยเอง อืม ใช่สอนสอน
กว่าจะได้แต่ละเส้นนี่ นานเหมือนกันนะ
นั่น เหลือฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็
เฮ้ยแก้งานด้วยป่ะเนี่ย
แก้รับประกันตลอดชีวิต
แบบสมมติ สมมุติแบบ หลวมๆเงี้ยพี่เป็นแก้ให้ด้วย
ได้ได้หมด
อ๋อ
อืม
แล้วเติมได้ไหมแบบข้อมืออ้วน
ได้ได้เดี๋ยวเติมพวกเนี้ยเติมได้หมด
เนี่ย อ๋อไม่ไม่หมายถึงแบบเติมความยาวอะไรเงี้ย
เราจะ ได้
เออแบบวันดีคืนดีข้อมือใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นอะไรเงี้ย
ก็ได้หมด
<laughs> เอา ส่งมาเหอะเดี๋ยวกูทำให้
เออ
<laughs> มา
ประมาณ
มามามาอ่ะนี่ก็เป็นไฮบริดไป
ไฮบริด
นี่ก็เป็นไดแอนนี่นี่ถ้าเกิด จะขี่ทั้งทีต้องขอแบบของเต็มๆแบบนี้ ของเต็มๆแบบนี้ อ่า
แต่อย่าลืมนะว่าอะไรเราไม่ค่อยมีละ
<laughs>
อะไรตัวคนนะ
เคยไปดูในคลิปอะเนาะที่แบบมันกระโดดลงเนินอะไรเอ่ยขาเขือหักโอ้โห
อ่ะ คนที่ขี่สวยๆก็มี
นะ
เราจะไปมองแต่พวกนั้นเด็
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อ่า Cannondale
ไจแอนไจแอน Cannondale เหรอ
อ่า Cannondale X เอ็กซ์
อ่า
เจ็ด
อันนี้พานา
อานา
อ่าดู
ตัวนี้ก็จะเป็น G O S ตัวนี้
Special
Specialized
อันนี้ก็ Special
Specialized
อันนี้เป็นบอลิด้า
อันนี้ บูริด้าอ่าฮะ
เต็มเหมือนกันนะเนี่ยคันนี้เต็มเหมือนกันนะ
เต็มเต็ม คาร์บอน
คาร์บอน
คาร์บอนหรืออลู ผมว่าคาร์บอนว่ะ นี่ไม่มีรอยเชื่อมหรอไม่ว่าเขาเก็บดี
หนักอยู่มีน้ำหนัก
เหรอ
อ่า มาเสริมหมอบ
สมอบ
ยังมีลดราคาอยู่
เฮ้ย
เรื่อยๆ เฮ้ย
มันหายไปเยอะเลยเนาะ
ใช่
ผมก็คิดในใจว่าเฮ้ยเขาลงลงลงไปเนี่ยเขาจะขายบ้านได้บ้างไหมนะ
ใช่ ที่ไหนได้ไอ้คันที่เราถ่ายไปอ่ะ
หายไปหมดเลยเออไม่มีหมดเลยอ่ะ
ไม่มีหมดแล้ว มีรุ่นสวย
อันนั้นอะไร บี เอ็ม ซีสวย
เออ จำไอ้คันสีแดงได้ป่ะที่เราชอบชอบกันที่อยู่ตรงเนี้ยมันไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว
เหรอ
พี่แดง ใส่ไว้อยู่ คือจริงๆแล้วจะให้เราเรานั่งไล่อ่ะไม่เยอะจริงๆ
อืม
ขอเถอะขอมาสักครั้งเถอะ ถ้ามาเนี่ยผมมั่นใจนะคุณได้รถ ติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่
ตัวนี้ก็เหลือแค่หมื่นสองมั้ง
อืม
ตัวนี้หมื่นสอง
ร้อยห้า
ร้อยห้า
อืม
ตัวใหม่ไลเล่
Special อ่า
Specialized อันนี้อะไรอ่ะ
โอ เค
เทค
อ่า
ส่วนนี้ Merida อันนี้เหลือหมื่นหนึ่งพันนะ
ครับ ครับ
Merida แล้วก็อันนี้หมื่นสาม
ครับ
ใจแอนไอจีเอเอใจแอนอันนี้ บี เอ็ม ซี ยี่ห้อดีนะตัวนี้ แล้วก็ อันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
ครับ
ส่วนโน้นเป็น Merida
อ่า
ตัวโน้นก็ สวย
ครับ
Pinarello อ่าแล้วก็ คูโอต้า คูโอต้า ออกเสียงผิดขอโทษนะ
หรือหมูหมูคุโรบุตะ
บ้านถ้าบ้านผมเรียกคูคูโบต้า
อ้าวเหรอเออ
ไม่ใช่ไอ้นั่นรถไถนา
เออ อ่ะสวยๆทั้งนั้นเลย
Pinarello อ่าโฟกัส
เออ
หมื่นสอง
ครับ พิลาเนโร
คอน Pinarello อิตาลี
เอ้าเหรอ
ยี่ห้อดัง
อ๋อ
คอราคอคอนราเทค <laughs> โอ้ชื่อแม่งมันก็ตั้งยากเนาะ
เออ
มึงตั้งไงให้ง่ายได้เดี๋ยวไว้อะ
C A T ก็ได้ แบบชื่อตัวย่อไง
C O W R
ไม่เอาเอา C A T ไง Cat เสร็จปุ๊บแล้วชื่อเต็มเป็น
อ๋อ
อันเนี้ย
C R T O โอเค
นะ
เออเนาะ
เออได้
แล้วก็ไปหาข้อมูลเอา
เออ แล้วเสร็จแล้วก็ย่อมาอีกทีว่า C ย่อมาจากอะไรแล้วก็
อ๋อ เป็น story
A ย่อมาจากอะไร
ความหมายมันเป็นอะไร
แล้ว T ย่อมารวมกันเป็น cat cat เสร็จเป็นชื่อเล่นๆว่า cat แต่ชื่อจริงๆคืออันนี้เอ
อ๋อ
โอ้แม่งโคตรละเอียดเลย
เดี๋ยวให้ตั้งเป็น ซี อี โอ ใหม่
เออ
อันนี้รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
ยังมียังมีเริ่มต้นตั้งแต่สามพันกว่าบาท สามพันเจ็ดพัน
ไหนรถไฟฟ้าเนี่ยนะ
เออ
สาม